สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา เจ้า moto parilla นะครับตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นตระกูลของแรมบัสต้านะครับ คันนี้ก็มีอาการล้อหลังติดนะครับผม เข็นไม่ค่อยไปครับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบคลัตช์นะครับที่มันล็อกตัวนะครับเดี๋ยวเรามาถอดดูพร้อมๆกันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องถอดชุดข้างออกก่อนนะครับ ต้องถอดโช้คหลังออกแล้วกดลดลดลงนะครับ มันเตี้ยนะครับ น่าจะอยู่ที่จานตัวนี้นะครับผมมีปัญหาครับ ไอ้เจ้าจาน ขับสายพานนะครับ ด้านในน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกน็อตพวกสปริงคลัตช์นะครับ เจอเลยครับปัญหาครับผม เจ้าผ้าคลัตช์มันหลุดไปชิ้นหนึ่งนะครับผม หลุดขึ้น ครับ รุ่นนี้ก็ถอดยากนะครับผมติด ติดซ้ายติดขวาติดหน้าติดหลัง ก็ไม่อยากถอดเฟรมเยอะนะครับเพราะตอนนี้ถอดยากนะครับดู อุปกรณ์หนาแน่นมากนะครับผมไม่รู้จะถอดส่วนไหนก่อนเสียเวลานะครับ ครับตัวนี้ก็เจอแล้วนะครับผม ก้อนคลัตช์หลุดนะครับไม่รู้จะมีขายหรือเปล่าต้องไปเทียบรุ่นเอานะครับผม นี่ครับ ทำให้ไปติดกับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ทำให้ล้อ ล้อติดล้อฝืดนะครับเวลาเราเคลื่อนที่นะครับ อ่าแผ่นคลัตช์ ผ้าคลัตช์มันก็จะไปเกาะกับจานตลอดนะครับ ทำให้ล้อหลังไม่หมุนนะครับผม ล้อติดครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปดูอะไรนะครับว่ามัน จะใช้กับรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ไปเทียบเอานะครับผม ศูนย์บริการมันก็ปิดตัว หนีไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องไปดูอะไรก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาก่อน นะครับเดี๋ยวไปดูอะไรก่อนครับเดี๋ยวอัปเดตให้คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม